สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสปชทุกคน วันนี้พบกับครูเชอรี่อีกแล้วนะคะ กับวิชา ประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะสำหรับสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของ การศึกษาประวัติของโรงเรียนใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาประวัติของชุมชน แต่วันนี้น่ะคุณครูไม่ได้มาสอนคนเดียวนะ คุณครูพาเพื่อนมาสอนด้วยหนึ่งคน แต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า นักเรียนจะได้ติดตามนะคะ ว่าเป็นใครกันน่าสำหรับบทเรียนในวันนี้ เดี๋ยวครูก็ขอไปเที่ยวฝั่งนู้นก่อนนะคะ มีซากุระกับภูเขาไฟสวยๆรอครูอยู่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนการศึกษาประวัติของชุมชนนะคะ และก็พบกับเพื่อนที่คุณครูพามานะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันก่อนว่าชุมชนคืออะไรกัน นะคะ ชุมชนคือแหล่งที่กลุ่มคนน่ะมาอาศัยอยู่บริเวณเดียวกัน มาปลูกบ้านอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน โดยมีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันนะคะ มีแนวทางการปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนที่วางไว้นะคะ โดยแต่ละชุมชนเนี่ยก็จะมีประวัติความเป็นมาหรือมีเรื่องราวในการก่อตั้งชุมชนเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเราสามารถหาประวัติ เรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนได้ที่ไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวมาพบกันเลยค่ะ พบกับเพื่อนคุณครูได้นะ วันนี้นะคะ คุณครูก็นัดกับเพื่อนของคุณครูที่นี่แหละค่ะ นักเรียนคุ้นๆไหมคะว่าที่ไหน ที่ลานกว้างที่ไหนเอ่ย เหมือนจะเป็นเรื่องอะไรนะ เพื่อนครูยังไม่มาอีก วันนี้เพื่อนครูจะมาช่วยสอน และก็มาพานักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับการหาข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาของชุมชน อุ๊ยเพื่อนครูมาแล้วค่ะ อ้าว สวัสดีโดเรมอน เป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่าจ๊ะ วันนี้เรามีเรื่องจะรบกวนหน่อย อยากให้พานักเรียนโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี10 ปีสปชเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งข้อมูลที่หาได้ในชุมชนหน่อยจ้ะ มีของวิเศษอะไรมาช่วยเราบ้างนะ มีไหมเอ่ย อุ๊ย โดเรมอนต้องควักของวิเศษมาช่วยเราแน่เลยค่ะนักเรียน นักเรียนคิดว่าโดเรมอนเนี่ยจะเอาของวิเศษอะไรมาช่วยเรานะคะ ที่จะสามารถท่องไปดูสถานที่ที่เราเนี่ยจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชนได้ อุ๊ยอะไรอะ ของวิเศษชิ้นไหนนะ ของวิเศษชิ้นนั้นก็คือ ประตูไปไหนก็ได้นั่นเองค่ะ นักเรียนคะทีนี้เราก็จะสามารถไปสืบค้นเรื่องราวประวัติความเป็นมาของชุมชน จากแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่ไหนก็ได้ผ่านประตูวิเศษนี้ ขอบคุณโดเรมอนมากเลยนะจ๊ะที่มาช่วยนักเรียนโรงเรียนของเรา นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย งั้นเราไปกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว เราไปแหล่งข้อมูลที่มีหลักฐานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กันดีกว่าค่ะ ที่แรกที่ม่อนจะพาเราไปเนี่ย ที่ไหนนะ คุณครูเห็นในประตูวิเศษแล้วมันเหมือนที่ไหนนะ มันมีหนังสือมากมายเลย งั้นเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลยนะคะ เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ กับสถานที่แรกที่เป็นแหล่งข้อมูลที่ให้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชน สถานที่แห่งนั้นก็คือ ห้องสมุดประชาชนนั่นเองค่ะ ภายในห้องสมุดนะคะ จะมีหนังสือหรือเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องราวของชุมชนนะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบันนะคะ นักเรียนก็สามารถ หาได้นะคะจากห้องสมุดประชาชนนั่นเองค่ะ โดยห้องสมุดประชาชนนะคะ จะเป็นสถานที่ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย สามารถไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ในช่วงเวลาที่เขาเปิดนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ห้องสมุดเนี่ยจะมีในตำบลหรือในอำเภอในแต่ละจังหวัดเลยนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างของ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางบ่อให้นักเรียนดูนะคะ นี่ค่ะ สถานที่เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นห้องสมุดที่ตั้งอยู่บริเวณตลาดโบราณบางพลีนะคะ ค่ะ และต่อไปจะเป็นห้องสมุดของอำเภอบางเสาธงนั่นเองค่ะ โดยห้องสมุดแห่งนี้นะคะ ก็จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับการให้นักเรียน ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับแหล่งข้อมูลแหล่งที่1ของเรา พี่โดเรมอนจะพาเราไปที่ไหนต่อนะ คุณครูมองเข้าไปในประตูไปไหนก็ได้เนี่ย มันเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าเลยนะ หรือว่า ห้างสรรพสินค้าก็สามารถบอกเล่าเรื่องราวประวัติของชุมชนได้เหรอคะ งั้นเราตามพี่โดเรมอนไปเลยค่ะ เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ กับสถานที่ที่เราเห็นในประตูไปไหนก็ได้เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ ที่คุณครูบอกว่าเหมือนห้างสรรพสินค้าใช่ไหมเอ่ย ความจริงแล้วสถานที่ด้านหลังคุณครูแห่งนี้ก็คือ เทศบาลตำบลบางปูนั่นเองค่ะ เราเรียกสถานที่เหล่านี้ว่าสถานที่ราชการนะคะ โดยสถานที่ราชการเนี่ยจะมีเอกสารหรือว่าเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับประวัติของชุมชนนั้นๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นการตั้งชุมชนนะคะจนถึงปัจจุบันเลย ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันบ้างว่า แล้วในชุมชนของเราเนี่ยมีสถานที่ราชการไหนบ้างนะ สถานที่ราชการที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะยกตัวอย่างเช่น องค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธงเทศบาลตำบลบางเสาธง นักเรียนพอจะคุ้นไหมเอ่ย สถานที่เหล่านี้นะคะก็คือสถานที่ที่เราใช้ในการติดต่อเอกสารหรือว่าทำเรื่องเกี่ยวกับทางการนะคะโดยสามารถไปติดต่อได้ในเวลาราชการนะคะ สถานที่ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนะคะ นักเรียนเห็นในประตูไปไหนก็ได้หรือเปล่าเอ่ยใครคุ้นบ้างคะ เดี๋ยวพี่ม่อนจะพาเราไปที่ไหนต่อนะคุณครูอยากรู้จริงๆว่าที่แห่งนั้นเรียกว่าอะไร พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยค่ะ เราก็มาถึงกันแล้วนะคะกับสถานที่แห่งนี้ก็คือ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณหรือว่าพิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนนั่นเองค่ะ โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะจะรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของชุมชนในจังหวัดสมุทรปราการนะคะข้างในตัวพิพิธภัณฑ์นะคะก็จะสามารถเข้าไปได้นะคะโดยเข้าไปจนถึงประมาณ ตรง ท้องของช้างเอราวัณนะคะด้านในวิจิตรสวยงามมากนะคะนักเรียนต้องลองไปศึกษาแล้วก็ลองไปเยี่ยมชมดูเนาะ ต่อไปนะคะก็คือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการนะคะโดยคุณครูนำเว็บไซต์มาให้นักเรียนดูนะคะซึ่งภายในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีท้องถิ่นนะคะอาหารพื้นเมืองโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะนักเรียนจะสามารถ search เข้าไปใน Google เพื่อค้นหาเรื่องราวต่างๆได้นะคะในกรณีที่เราไม่สามารถไปยังสำนักงานได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปที่ไหนกันเอ่ย อุ๊ยดูพี่ม่อนสิพนมมือใหญ่เลยครูทราบแล้วแหละว่าเราจะไปที่ไหนเราจะไปกันที่วัดหรือว่าศาสนสถานนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็มาอยู่ภายในอุโบสถวัดบางพลีใหญ่ในนะคะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตนั่นเองค่ะ ชาวสมุทรปราการให้ความเคารพนับถือและก็นิยมมาสักการะบูชาที่วัดแห่งนี้มากเลยนะคะวัดแห่งนี้ก็จะมีประเพณีที่เราได้ยินกันแล้วก็คุ้นหูกันมากเลยก็คือประเพณีรับบัวหรือว่าโยนบัวนั่นเองค่ะ สำหรับวัดแห่งนี้นะคะก็คือวัดเสาธงนอกนั่นเองค่ะโดยที่เราเนี่ยต้องมาศึกษาเกี่ยวกับแหล่งข้อมูลที่เป็นวัดหรือศาสนสถานเนี่ยเพราะว่าวัดหรือศาสนสถานจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านศาสนา และความเชื่อของคนในชุมชนนั้นๆนะคะ ตอนนี้พี่ม่อนก็เตรียมพร้อมพาเราไปอีกสถานที่แห่งหนึ่งแล้วนะคะ ในประตูวิเศษเนี่ยครูแอบเห็นนะว่ามันเป็นเรือรบ เราจะไปดูเรือรบกันเหรอ งั้นไปกันเลยค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็คือป้อมพระจุลจอมเกล้าหรือว่าป้อมพระจุลนั่นเองค่ะ ตั้งอยู่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ โดยป้อมแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ป้อมแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อป้องกันการรุกรานของชาวฝรั่งเศสนะคะ ถือว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมเลย เป็นป้อมปราการทางน้ำที่ทันสมัยที่สุดในเวลานั้นนะคะ เพราะว่า มีปืนใหญ่แบบตะวันตกติดตั้งอยู่ เราเรียกว่าปืนใหญ่อาร์มสตรองค่ะ มีทั้งหมด 7 กระบอกด้วยกันค่ะ แล้วก็มาถึงสถานที่ที่เราเห็นผ่านประตูไปไหนก็ได้เมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์เรือรบหลวงแม่กลองนั่นเองค่ะ โดยเรือรบลำนี้เนี่ยเป็นเรือรบที่ประจำการยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยนะคะ และมีความเก่าแก่เป็นอันดับ2ของโลกเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์เรือรบหลวงแม่กลองนะคะ ภายในก็จะมี แบ่งเป็นห้องต่างๆนะคะ เช่นห้องกัปตัน ห้องเรียนหรือว่าห้องอาวุธที่ปลดประจำการแล้วนั่นเองค่ะ เปิดให้เข้าชมโดยประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจนะคะ สามารถเข้าชมได้ค่ะ นอกเหนือจากนักเรียนจะสามารถหาความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของประวัติชุมชนได้จากห้องสมุดสถานที่ราชการ พิพิธภัณฑ์ หรือว่าศูนย์วัฒนธรรมนะคะ สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ วัด นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถหาข้อมูลได้จาก ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนนะคะ หรือว่าผู้ทรงคุณวุฒิเพราะว่าพวกท่านเหล่านี้นะคะ จะอยู่ในชุมชนมาค่อนข้างนาน จะทำให้สามารถบอกเล่าเรื่องราวในอดีต หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตของชุมชนของตนเองได้ค่ะ นักเรียนก็สามารถ ไปสอบถามแล้วก็จดบันทึกเพื่อเป็นเรื่องราวที่นักเรียน ได้ข้อมูลมาวิเคราะห์ได้นะคะ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ซึ่งเป็นการระบาดของโรค covid -19 นะคะ นักเรียนต้องเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่สามารถไปสืบค้นข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ที่เราเรียนผ่านไปได้เมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนจะสามารถสืบค้นข้อมูลได้จากแหล่งใดบ้าง แหล่งใดบ้างเอ่ย ใครพอจะนึกคำตอบออกบ้างแล้วนะ ใช่แล้วค่ะ เราจะสามารถสืบค้นข้อมูลที่เราต้องการเรียนรู้ได้ผ่านทางเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ เว็บไซต์อะไรเอ่ย Google ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อเราเข้าสู่เว็บไซต์ Google แล้วเนี่ย นักเรียนก็สามารถ search หาข้อมูลที่เราสนใจได้ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากทราบประวัติความเป็นมาของชุมชนบางบ่อเนี่ย เราก็พิมพ์เข้าไปเลย ประวัติความเป็นมาของชุมชนบางบ่อ หรือวัดในอำเภอบางเสาธง หรือสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ในจังหวัดสมุทรปราการแบบนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนก็กด search เพื่อหาข้อมูลได้เลยนะคะ อย่าให้การเรียนรู้หยุดนิ่งนะคะ นักเรียนอยู่บ้านก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะ ตอนนี้นักเรียนอยู่บ้านก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ แล้วก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นสำหรับการเรียนแหล่งเรียนรู้หรือว่าหลักฐานที่บอกถึงเรื่องราวประวัติของชุมชนได้แล้วนะคะ วันนี้พี่ม่อนก็พาเรามาส่งแล้ว ห้องนี้คุ้นๆนะ ห้องใครเอ่ย ห้องของโนบิตะนั่นเองใช่ไหมคะ นักเรียนห้ามเป็นเหมือนโนบิตะนะคะ ถึงเวลาพี่ม่อนมาส่งเราทำการบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้หน้าที่ของนักเรียนจะต้องทำงานอะไรบ้าง ง่ายๆค่ะ แล้วก็นิดเดียวจริงๆค่ะ ก็มาถึงการบ้านสำหรับวันนี้กันแล้วนะคะ วันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราชที่ 2564 นะคะ กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ คุณครูถามว่า การสืบค้นเรื่องราวประวัติความเป็นมาของชุมชนสามารถทำได้อย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างคำตอบง่ายๆนะคะ เช่น ถามผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้ทรงคุณวุฒิในชุมชน หรือสืบค้นข้อมูลจากห้องสมุด เอกสารหนังสือต่างๆที่ปรากฏอยู่ในห้องสมุด หรือสืบค้นจาก อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ Google ใช่ไหมคะ นักเรียนตั้งหัวข้อว่าอยากทราบเรื่องอะไร นักเรียนก็ search หาหรือว่าศึกษาเรื่องนั้นได้เลยค่ะ ง่ายไหมเอ่ย นักเรียนทำเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ กับการเรียนเรื่องการสืบค้น เรื่องราวประวัติความเป็นมาของชุมชน เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย สำหรับสัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันดีนะ นักเรียนอยากให้คุณครูพาเพื่อนคนไหนมาช่วยสอนบ้างไหมเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ คุณครูก็ขอกำลังใจนักเรียนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะ สำหรับวันนี้นักเรียนดูแลสุขภาพดีๆนะคะ ถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมใส่แมสและก็ล้างมือเป็นประจำนะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ และก็รักษาหน้าที่ปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ